มันเพิ่งจะเป็นกระแสดราม่าของพี่หม่อมไก่กะทิ กุ้งเต้นผิดกฎหมายไหม ผิดที่อะไรไหมเนี่ยไม่ผิดนะ
ชุดวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคาย และไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน การดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอ้โหไม่โชว์
มีโชว์ด้วย
ไม่ได้โชว์พี่ผมเมาสวัสดีครับ
ตาม เอามาแล้ว ตามเรียกว่าการเรียกร้องของเอ่อมวลมหาประชาชน
เอฟ ซี
เขา request มามากเลยเมื่อไหร่จะมาสุพรรณบุรีทันทีคิดถึงมากคิดถึงอาจารย์บอมยาดมากโดนเพราะอะไรครับเนี่ย
ฮะ
<laughs>
มันจะโดนมาซ้ำที่แบนนั่นแหละ
นี่แหละครับคือสิ่งที่ เอฟ ซี เราต้องการ <laughs> วันนี้ต้องบอกก่อนว่าในวันที่เรามาที่นี่เนี่ยมันเพิ่งจะเป็นกระแสดราม่าของพี่หม่อมไก่กะทิ
เออ
และกูก็นั่งดูที่เขาไปออกโหนกระแสกับ ชื่ออะไรพี่โรเจอร์เป็นผู้ร่างกฎหมาย การทารุณกรรมสัตว์ขึ้นมาเพราะว่ามีการถกเถียงกันผ่านทางรายการว่ากุ้งเต้นผิดกฎหมายไหมเพื่อความสบายใจก็ลองฟังคำพูดจากคนที่เขียนกฎหมายตรงนี้ก็แล้วกันนะครับจะได้เข้าใจว่านี่มันเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านจริงๆแล้วก็ในเชิงของกฎหมายเราก็ศึกษามาระดับหนึ่งนะครับว่ามันไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับ
กฎหมายฉบับนี้ผมเป็นคนร่างผมเป็นช่วยบังคับใช้กฎหมายกับกรมปศุสัตว์
เมนูกุ้งเต้นเนี่ยมันเป็นเมนูซาดิสหนึ่งในนั้นในรายการ
อ่าใช่ใช่
ถ้าผมไปทำไปกิน หรือมียูทูบเบอร์คนอื่นไปกิน
เขาโชว์ทำ
แบบเนี้ย
ทำกุ้งเต้น
อ่า
อ่า
ผิดไหมอ่า
นั่นคือวิถีการทำกับข้าวของชาวบ้านเหมือนกับเชือดไก่นั่นคือการฆ่าได้รับการยกเว้นนะ
เอา กุ้งเต้นก่อน กุ้งเต้นกับปลาไหลต้มเป็ด
มาถามกุ้งเต้นไปบอกแล้วว่ามันไม่ผิดกุ้งเต้นไม่ผิด
ไม่ไม่เอาไม่ผิด
กุ้งเต้นไม่มีผิดแน่นอนพี่
โอเคโอเครอดนะรอดนะ
รอดครับไม่ไม่อ๋อเราลงอาญาสองปีผมขอถอยตัว
ถ้าไม่รอดก็รวม ไม่รวมไม่รวม ไม่รวมดิ วันนี้พี่มานำเสนอ
บ้านบ้านบ้านใครสอสออาร์ต
บ้านของโอ้สอสออาร์ตเคลียร์ได้ เอางี้เลยกันวันนี้ที่มาเนี่ยเพราะว่าวัตถุดิบเราก็เรียกว่าลองมากันเกือบหมดแล้วนะครับแต่ว่าหนึ่งอย่างที่อยากจะนำเสนอคือวัตถุดิบกับแกล้มง่ายๆซึ่งทุกวันนี้เนี่ยก็เรียกว่าชาวบ้านยังยังหากินกันอยู่แต่ว่าตามร้านอาหารหรือภัตตาคารเนี่ยมันหากินค่อนข้างยากแล้วนั่นก็คือ กุ้งเต้นนั่นเองครับผม
เขาเรียกกุ้งโคโยตี้พี่
โอเค กุ้งคนโอ้โหนี่เรียกว่าแดนหนักยิ่งกว่าเออวิวัฒนาการวิวัฒนาการโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเตรียมของก่อนแล้วกันมา อุปกรณ์มี เยอะแยะมากมายนะครับก็เป็นขวดน้ำตัดหัวมีไม้เสียบเดี๋ยวไปให้อาจารย์บออธิบายที่หมายกันแล้วกันนะว่ามันใช้ยังไง พรุ่งนี้เช้าตื่นมาอยากจะมีกับแกล้มกับเครื่องดื่มเย็นๆสักแก้ว
เย็นเย็น
แค่นี้เลย
แล้วก็กินน้ำแข็งอย่างเดียวพี่น้ำไม่ต้อง
เอา เอาไปเถอะ ไป
ทางแบบ
เห็น
ออกยังไงวะเนี่ย
เห็นกูใส่นาฬิกาเรือนนี้มาปะเนี่ยพามาตรงนี้
ไม่ก็คือไม่ได้จะเอานาฬิกาคือจะเอารถ
อะไรนะ
พี่ขึ้นตรงนี้ป่ะขึ้นสเล้งหรือว่าไปข้างในเลย
น้ำมันเปียกปะวะ
มันก็เป็นอันนี้อยู่
มันลงไม่ได้หรอพี่พอลงแล้วต้องใช้รถรถยก
บ้าแรปเตอร์มันตะกุยได้
เออ
อย่าไปกลัวคันนี้มันซื้อมาเพื่อลุย
อ้าวอันเนี้ยอันเนี้ยผมตั้งให้เมตรหนึ่งนะพี่มาโดนไหมพี่พี่ลงไปเนี่ยมันเมตรยี่สิบแล้วพี่นะ
โอเคโอเคไม่ลงก็ได้ <laughs> โอ้อีกแล้ว เพื่อกับแกล้มเราต้องได้กุ้งเต้นกุ้งอะไรนะ
โคโยตี้
กุ้งโคโยตี้
ตัวละสามร้อยห้าสิบ
ตัวขนาดนี้ใช่ไหม
ตัวอย่างนี้เลยพี่
อันนั้นไม่ใช่กุ้งแล้วอันนั้นน้องกุ้ง เราขึ้นซาเล้งแล้วก็เข้าไปที่หมายกันดีกว่าอ่าไปทีมงานคุณภาพ เอาเรามาดูอุปกรณ์กันหน่อยครับมีอะไรบ้างครับ
มีขยะ
เออเหมือนเลยเหมือนเก็บขวดพลาสติกขาย
เราซื้อน้ำดื่มใช่ไหมยี่ห้อดี ให้ราคาแพงฉันใดแล้วแต่เราแต่ วิถีอีสานเจอขวดข้างทางเก็บมาทำกับดักดักกุ้งเลี้ยงชีพได้
อันนี้ดูแล้วเข้าใจแล้วมันก็คล้ายๆกับดักปลาก็คือเอาขวดลิตรอะตัดหัว ย้อนเสียบไม้เวลามันเข้าอ่ะมันจะเข้าทางใหญ่ไงแต่ออกอ่ะออกทางเล็กออกไม่ได้
กุ้งไม่ว่ายน้ำระหว่างกลางมันจะตายตามข้างๆที่มันเกาะ
มันก็จะมาชนตรงนี้ออกไม่ได้
ใช่ออกไม่ได้แล้วมันจะไม่ย้อนมาหาไอ้ ไอ้ปากทางที่มันเข้านี่หรอก
โง่มันโง่
เออถามว่าโง่ไหมเราฉลาดกว่ามัน
ครับ
ไอ้นี่อยู่เป็นว่ะ กูพูดไปปุ๊บเดี๋ยวทุ่งเราไปเดินลุกเป็นไฟคุณจะกินก็แล้วยังไปด่าว่าเอากันว่าอย่างนี้อย่างนี้
ที่
อยากรู้มากเลยไอ้ร่มนี่เอาไว้ทำไมเนี่ย
ที่ดักกุ้งพี่
ดักกุ้งดักปลาพี่ได้ทุกอย่างเลย
อ๋อเจ๋งว่ะ อันนี้ก็ตามที่เห็นนะกลไกเขาก็คือเข้าได้รูใหญ่แต่ออกเนี่ยก็ติดเยอะแยะหมดก็เป็นปูปลาทุกอย่าง
แล้วก็จะบอกว่ารูเล็กเข้าได้หรอ
มาไม่หยุด
นานๆมาที
ที
แต่หายไปหลายเดือนเลย
ถามบ่อยถามบ่อย
โอ้รักมายมเหสวนพอหลุดจากคนไปมายมเหสวน
เอาน้อยใจพี่กรบพี่กรบเดี๋ยวเราต้องพาพี่กรบมาสุพรรณบุรี
อันนี้คือ
โอ้นี่อาหารปลา ต้นทุนสูงนะเนี่ยถุงหลายบาทนะบอม
สองร้อยห้าสิบกระตังครับ
สองร้อยห้าสิบสตางค์
ยี่สิบห้าบาทพี่
มาไม่หยุดมาไม่หยุด
มาไม่หยุด
พี่ต้องการแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
เปล่าครับ
อันนี้เต็มแล้วแต่เนี่ย
หมายถึงใส่อันนี้เหรอ
เอ่อ
สติ
สเต
เรา พวกนี้มันก็จะอยู่ริมตลิ่งอย่างนี้ใช่ไหม
ครับผมหมายแรกผมให้พี่ภูมิปักตรงนั้นเลยปักขนานกับทางน้ำเลยพี่ ขนานกับข้างบ่อเลย
อย่างอย่างนี้ได้ไหม
ได้ครับแต่ให้ลึกอีกหน่อยลึกอีกหน่อย
อย่างนี้ถูกไหม
ถูกพี่
โอเค
อ่าเข้าเปล่าไม่รู้นะ
เอานู่นนู่น
นะผมไม่ได้สอนนะแต่แนะนำ
เอาแล้ว
อ่าวิธีการปักอ่ะเราปักอย่างนี้
ว่าว่าอย่างแนวใดบัดนี้
นี่นะ แค่นี้จบ
อ๋อต้องมิดน้ำ
ครับผม
แล้วน้ำนี้มันมาจากไหนอาจารย์บอมมาจากนา
มาจากเมฆเลยครับไม่ไม่ได้มาจากใต้ดินเลย
โอ้ยเฮียอะไรไม่รู้มันมีหนามเต็มเลยเนี่ยแทงกูอยู่เนี่ย พรุ่งนี้ ที่เราไปวางกับดักเราได้ไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่มีพลาดเหรอ
ไม่มีพลาด ถ้าทำกุ้งเต้นนะ มันเรื่องเด็กๆหรือจะกินคืนนี้เลยอ่ะกุ้งเต้นอ่ะ
เฮ้ยเอาจริงเปล่า
จริง
อ่ะกูไม่เอาแล้ว เดี๋ยวกูโดนดูเหมือนท้าทายสังคมอีกไอ้สัตว์ทำแค่อะไรก็ท้าทายสังคม เดี๋ยวเราต้อง นอบน้อมสังคมต้องนอบน้อมตอนนี้พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวจะไปลองดูนะครับเป็นการเรียกว่านำเสนอวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับคุณผู้ชมทางบ้าน พวกมึงชอบอะไรเฟกๆอะไร ทีมสุพรรณไม่เคยทำเราผิดหวัง
ไม่ผิดหวังแล้วก็ไปตลาดครับ
ไม่มี
ยอมไอ้เหี้ย
ไม่มีอาร์ตผมการันตีเลย ไม่มีเมคไม่มีซ่อมไม่มี เตรียมการไว้เลย
ที่เหลือจะมีเมคบ้างซ่อมบ้างนะครับผม ก็เป็นสไตล์ของรายการแล้ว Entertainment โอเคพรุ่งนี้เราเจอกี่โมง
ตีห้าครึ่งได้ไหมครับผมน่ะไหวพี่ไหวหรือเปล่า
เฮ้ยเจอที่ไหนตีห้าครึ่ง
หน้าบ้านอาร์ตอ่าถ้าใครมาสายถ้าผมมาสายนะผมให้ห้าวิ
ใครไม่ถึงที่บ้านพี่อาร์นะถ้ามึงไม่ออกมาเห็นหน้าเลยนะ
ไปสองคนก็รับสองช็อป
เดี๋ยวผมไม่ปิดประตูผมเปิดคาไว้เลย
โอเคไปตามบอม
ครับผม
ไปน้องๆโชคดีเจอกันเจอกันนะ ตีห้าสิบสองนาทีครับคุณผู้ชมมึงไม่ได้แดกกูรัก เรากำลังออกไปหากับแกล้มกุ้งโคโยตี้ ถ้าเกิดว่าไม่ถึงตีห้าครึ่งนี่โดนคนละห้าวินะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปบ้านของพี่อาร์ตก่อนสสอาร์ต ไป
เราต้องถ่ายไว้ไม่มีไม่มีใครมาเลยต้องเปิดประตู
กี่โมงแล้วกี่โมง
ไม่มีใครมาเลย โอ้ย เขาล็อกบ้านด้วย
เดี๋ยวผมไม่ปิดประตูผมเปิดคาไว้เลย
ห้าสิบเก้านาที เขามาเขาคงสกิลเราเอง ฮะมีคนมา พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อตื่นแล้วเหรอครับเนี่ยตื่นแล้ว พ่อตื่นเช้า สุดยอดมาก ไม่ใช่ลูกชายพ่อนะพ่อสุดยอดมาก ได้นะครับคุณผู้ชม
โอ้ ตื่นแล้ว รอ
อาจารย์อาร์ตรอดห้าวิไว้รอดไว้
เฉียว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 
โดนแน่อาจารย์บอม
ดิง
โอเค ดีละไม่ต้องไม่ต้องรีบนอนก่อน อย่าหาว่านู่นนี่นั่นเลยนะ พี่เห็นว่า ambient บรรยากาศเสียงนกเสียงกามันช่างสวยงามและไพเราะเหลือเกิน พี่เลยกล่าวว่า ไม่อยากจะเอาตัวพี่เข้าไปรบกวนบรรยากาศที่สวยงาม จะปั้นมันแบบว่า ภาพแบบ cinematic ฮอลลีวูดอะ production ฮอลลีวูดไหม แนว ASMR กุ้งเต้นของเรากับธรรมชาติของ ทุ่งนาจะสวยงามขนาดไหน ลองดูครับ กูนอนแล้วนะ
เราจะอยู่ทิศไหนก็แล้วแต่ตะวันออกทิศไหนจะอยู่ซ้ายมือ
ล้วงน้ำ มันจะพูดไอ้เอ้ย
เอ้ย
โอ้โหอาหารเต็มเลย
มาดูนะคะอันนี้
<laughs> สิบสองอันเนาะเอามาสิบสองอัน จำได้ อันไม้ใหญ่อยู่ไหน ขอดีคำครับ สามสี่ห้าหกตัวนู้นอีกสี่เป็นสิบไอ้ในสอง อ่า เนี่ยต้อง หาเสียงกวัก ก็มีหาเสียงไม่ต้องสื่อ
คนหัวครัว
อันไหนของพี่ภูมิ
อันที่ได้เยอะที่สุดใช่ไหม
<laughs>
อันนี้แหละครับ
อันนี้ไม่ได้เฮียอะไรเลย ได้มาตัวหนึ่ง
ของพี่ภูมิอันนี้กับอันนี้
อย่างนี้นี่มันจะเรียกว่าทานได้เลยหรือต้องไปทำความสะอาดมันก่อน
ก็ต้องทำความสะอาดก่อนครับทำความสะอาดก็ง่ายๆพี่เราโทเอเราเทใส่แขกเอถัง
ไอ้เหี้ย
พอเรา
ใครเรียกชื่อจริงอาร์ต
เท เทใส่ถังปุ๊บตอนเราจะทำกินอ่ะเราก็เอาน้ำใส่ให้กุ้งมันลอยแล้วเราก็ช้อนเอาตัวกุ้งขึ้นมาแค่นั้นจบ
แค่นิดเดียว
แค่นิดเดียว
จริงๆแล้วทุกวันนี้มันยังถือว่าโอเคไหมเพราะว่า แหล่งน้ำนาหลายที่เนี่ยตอนนี้เขาใช้แบบปุ๋ยเคมีอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
แล้วแดกเข้าไปเราเป็นอะไรไหม
ไม่ไม่เป็นครับ
ก็เป็นอย่างนี้ครับผมโอเค
อย่างที่ผมเป็น
เป็นอย่างนี้ครับแล้วก็เป็นอย่างนี้แล้วก็เป็นอย่างนี้ มันไม่ตายอย่างนี้อาจารย์ปอม
ก็ถ้าไม่มีน้ำนะเราเราเทแบบแห้งๆแบบเนี้ยเก็บไว้เป็นวัน
พูดเป็นเล่นนะ
จริงถ้าใส่น้ำอ่ะมันจะตายนึ่ง
ตายนึ่งคือ
ตัวขาวตายอ่ะตายแล้วมันขาวอ่ะ
ต้องมีออกให้มันเคยเห็นแล้วที่กรุงเทพร้านอาหารเขาจะมีถังแล้วก็มีออกซิเจนแหมมันก็อยู่ได้
ทุกวันนี้กุ้งฝอยอ่ะถ้าหากินง่ายก็ตามบ่อปลาแต่ตัวไม่สวยอย่างนี้นะมันฝอยจริง
ๆมันเล็กกว่านี้เหรอ
มันเล็กกว่านี้
อืม
แต่ถ้ากุ้งที่เราดักตามมันธรรมชาติอ่ะมันจะมีมีหลายๆไซส์มีหลายๆขนาดอ่ามีเล็กมีใหญ่
แล้วพวกอาหารที่คนก็ลงไปด้วยเลย
ก็เทลงไปเลยแล้วพอนั่นเราค่อยเอซาวจากตัวกุ้งขึ้นมา
ไอ้กุ้งพวกนี้นอกเหนือจากกุ้งเต้นมันทำอะไรได้ครับ
ใส่ส้มตำ
อ่า
อันนี้กุ้งใช่ไหม เนี่ยกุ้งที่เราดักมา
อ่ากูว่ามากกว่ากุ้งก็เหยื่อมึงนี่แหละ
<laughs>
เนี่ยใกล้ๆ ปันไปปันไป slow slow slow
เฮ้ย
เฮ้ยอาร์ต
อันนี้คือซาว
กบมา
ครบ
เอฟเฟกต์อ่าเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำความสะอาดมันนะครับ
อาหารเช้า
อืม
กุ้งโคโยตี
สด้ สดแล้วไม่ใส่พริกขี้หนูเหรออาจารย์หมอ หอมแดง
ถ้าผมทำนะก็ ประมาณเนี้ยง่าย
เรื่องของเรื่องคือเมาแล้วลืม
ๆครับ
โอเค
อ่ะ
ว้าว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 ลองดูนะครับกุ้งเต้นจับเองสดๆฝีมือทีมสุพรรณบุรี ผิดที่อะไรไหมเนี่ยไม่ผิดนะ
ไม่ผิด เวลาใส่ปากอย่าเพิ่งเคี้ยวนะพี่อมไว้ก่อน ให้มันเต้นอยู่ในปากสักพักนึงแล้วค่อยเคี้ยว
ลอง
<laughs> เดี๋ยวได้แล้ว
อืม แซ่บเด้อ จับมาเนี่ยมันแพงเพราะมันจะไม่ได้กินครึ่งหนึ่ง
อืม
ครึ่งหนึ่งอยู่กับไอ้หัวอาหารที่ล้างไม่ออกอีกครึ่งหนึ่ง
พี่รู้สึกมันไหม
อยู่ที่พื้น
กระโดดลงพื้น
ตามได้ด้วยตามได้ด้วย
เนี่ยครับพี่นุช
มีความมัน
อืม
กรุบกรุบ
หวีสดมาก
กินคนละคำ
ไม่ใช่กุ้งนะ
หมด
หน้า
<laughs>
มาดูกุ้งเต้นนี่ เขากินกุ้งเต้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตักจะใส่ปากกุ้งโดนหนี
โอ้ โอ้อยู่ที่พื้นหมด
โอ้นี่มันยังดึงดังดึงดังอยู่เลยนะ มามาลองชิมไหมที่ให้ชิมทุกคนเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ ถ้าไปไหนก็ไปไปไหนก็ไปด้วยกันทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนอาจารย์บอมคือก่อนหน้านี้ คนทั่วไปเราไม่ได้มีสื่อในมือตอนนี้คือทุกคนมีสื่อในมือเราก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ก็จะเกิดดราม่าเยอะกับการ เอ่อที่ไปถ่ายทำการทำอาหารอะไรหนึ่งในเมนูที่มีคนดึงประเด็นขึ้นมาว่า สุ่มเสี่ยงต่อการดราม่าคือกุ้งเต้นสาราจารย์บอมคิดว่ายังไง
เอาตรงนะผมว่าน่าจะส่วนน้อยนะที่ว่าจะมองว่าเป็นโลกเอโลกสวยดราม่ากับการทำกุ้งเต้นอ่ะเพราะเขาทำหนึ่งแล้วทำมานานแล้วมีใครบ้างอ่ะเจอกุ้งเต้นกุ้งสดถ้าไม่อยากกินเอกินกุ้งโคโยตี้ไปกินทอดกุ้งเหรอมันเป็นวิถีอยู่แล้วเป็นวัฏจักรและเป็นวิถีอีสานอยู่แล้วเป็นวิถีชาวบ้านอยู่แล้ว
เป็นอาหารอีสานเลยใช่ไหม
ใช่
ก็ นี่แหละครับผมกูจะได้ไม่โดนเหี้ยอะไร ก็สำหรับพี่พี่คิดว่าวิถีชีวิตชาวบ้านเนี่ยจริงๆแล้วมันมีหลายอย่างที่มันเดิมๆมานานแล้วนะครับสิ่งที่เรานำเสนอหลายๆครั้งก็คือเรียกว่าเรามาถ่ายทอดวิถีชีวิตของชาวบ้านมันคือความสวยงามภูมิปัญญาชาวบ้านเรื่องของการหากับดักเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูเอ่อเรียกว่าคนที่เรารักส่วนกุ้งเนี่ยเราก็รู้กันอยู่ว่ามันเป็นหนึ่งในวัตถุดิบที่เรียกว่ามีคุณค่าทางอาหารดีที่สุดเลย โปรตีนสูงมากไขมันน้อยมากแล้วก็เรียกว่าเป็น ชั้นล่างสุดของลูกโซ่อาหาร เจริญพันธุ์เร็วที่สุดนะครับออกลูกสองแสนถึงสองล้านตัวไม่มีผลข้างเคียงต่อโลกใบนี้เลยถือว่าเรียกว่าแทบแทบจะเรียกว่าเขาเกิดมาเป็นเพื่อเป็นอาหารให้กับสัตว์ทุกสิ่งบนโลกใบนี้เลยดีกว่านะครับแล้วก็รสชาติถ้าได้มาสดๆแบบนี้เนี่ยมันเป็นรสชาติที่แบบอ้อมกอดของธรรมชาติจริงๆกรุบเคี้ยวเข้าไปเนี่ย เราสามารถริมรสเข้าถึงหัวอาหารได้เลย <laughs> หัวอาหารที่มึงล้างไม่หมด
<laughs> อันนั้นข้าวคั่วพี่
โอ้ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วข้าวคั่ว
เดี๋ยวจะมาโรยส้มตำด้วยเหรออาจารย์บอม
ครับ
มีหน่อยหนึ่งมีเมนูกุ้งโคโยตี้โรยส้มตำ อ้าวส้มลองดูนี่คนนี้เป็นคนสั่ง เป็นยังไงแซ่บบอก
มันจะได้แค่ความกรอบ มันจะไม่ได้รสชาติอื่นเพราะว่ารสชาติส้มตำมันกรอบหมดเลย
โดนกรอบโดนกรอบ ไม่เคยเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม อืมก็ได้
มันได้ความสด
อืม
ความอร่อยของความมันความกรอบของกุ้งสด
คือเอาจริงๆคือว่าสำหรับชาวบ้านเนี่ย <coughs> เรื่องของสารอาหารเรื่องของโปรตีนเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่า หลายบ้านก็ไม่ได้บอกว่าจะมีเงินไปซื้อหมูซื้อไก่กันเยอะแยะพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านไปหากันเองได้แต่ทุกวันนี้ด้วยโลกที่เปลี่ยนธรรมชาติที่เปลี่ยนแม้กระทั่งกุ้งฝอยก็หายากใช่ไหมอาจารย์บอม
ครับผมหายากครับ
วันนี้ก็ต้องบอกว่าสุดยอดมากที่เราได้ทีมสุพรรณมาหาไม้เด็ดๆนะครับผมแล้วก็หากุ้งฝอยให้เราสุดยอดมาก ก็อยากให้หนุ่มๆช่วยกันฝากหน่อยก็แล้วกันครับเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็วิถีชาวบ้านที่สวยงามเรียกว่าเป็นการรักษาประเพณีการหาอาหารทำอาหารของบ้านเราหน่อยก็แล้วกัน
เอาตรงนะครับขึ้นชื่อว่าวิถีชาวบ้านอ่ะถึงช่วงถึงหน้าถึงเวลาตามฤดูกาลอ่าฝนแรกเราจับอึ่งพอหมดจับอึ่งเราหากบพอหมดหากบเรามาหาเขียดพอน้ำมาเราหาปลาพอ น้ำน้อยเอากุ้งตรงไหนเราหาได้ที่จะเลี้ยงครอบครัวเราอะเราทำไปเถอะครับได้น้อยเราก็เก็บไว้กินได้เยอะเราก็แบ่งไว้ขายขายได้เงินมาจุนเจือได้ค่าขนมนมลูก
อืม อืม
ในแต่ละวันแล้วก็เรื่องหากินแบบเนี้ยตรงๆนะทุกวันเนี้ยกุ้งฝอยที่เราจะหาแบบสดๆตัวใสๆเดินเต้นคานอย่างที่เราเห็นเนี่ยที่เราเราทำนะทุกวันเนี้ยตามท้องตลาดหรือตามตลาดนัดมันไม่ได้หาได้ง่าย
ไม่มีเลยนะไม่เคยเห็นมานานแล้ว
ๆมีแต่ว่าตายนึ่งเหมือนอย่างที่ผมพูดตอนแรกอะ
อืมตัวขาว
ตัวขาว คือกว่าจะหาได้มาได้มากว่าจะได้มาขายก็ต้องไปแช่น้ำคงน้ำแข็งไว้
ๆอืม
แต่ไอ้ใสๆแบบเนี้ยบางคนอ่ะไม่ได้กินมานานแล้วนะแล้วพอเจอเนี่ยพอเห็นนะหลายๆคนลูกอีสานจะจะอยากกินมากเลย
อืม
และอีกอย่างหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่ว่าจังหวัดนี้เขตนี้อำเภอนี้มันจะเหมือนเหมือนกันทุกอำเภอนะหมู่บ้านนี้อาจจะหากินได้หมู่บ้านข้างๆอาจจะหากินไม่ได้เลย
อืม แล้วมันเป็นรสชาติที่มันแตกต่างจากรสชาติกุ้งที่เรากินทั่วไปเลยนะกุ้งใหญ่ๆก็จะเป็นรสชาติหนึ่งกุ้งทะเลก็รสชาติหนึ่งมันจะมีความหวานของเนื้อมีความมันนิดๆนะเวลาใส่เข้าไปกับส้มตำมันจะมีความกรอบ ก็เป็นอีกมิติรสชาติหนึ่งถ้าสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองก็ลองทานกันดูนะครับพี่ว่าเป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมอาหารที่อยู่กับบ้านเรามานานแล้วก็ค่อยๆที่จะเฟดหายไปเรื่อยๆแล้ว
ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณทีมสุพรรณอีกแล้วเช่นเคย เราอยู่ที่นี่อีกสาม อี พี ตอนนี้ขอกลับไปนอนก่อนสักชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวกลับมาเจอ อี พี หน้าประมาณสักเก้าโมงใช่ไหม
ได้ครับ
กูไม่ไหวจะเคลียร์แล้วเรามีของฝากให้กับทีมสุพรรณด้วยใช่ไหม
ครับ
อันนี้ก็เป็นหมวก digital camo ใหม่ของเรานะคร
ครับ
ับขอบคุณนะครับ ให้กับทีม คนหัวครัวสุพรรณบุรีของเรา ก็ต้องบอกว่าการทำ YouTube ทุกวันนี้มันก็แตกต่างจากสมัยก่อนนะติดลิขสิทธิ์เยอะแยะมากมายนะครับผมแล้วก็ช่วงโควิดรายได้ไม่ได้ด้วยเราไม่ได้มาขอตังค์ใครครับแต่เออเฮ้ยคุณชอบก็ สอยไปดูหมวกคุณภาพดีราคาย่อมเยาครับผมเออเอาวันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ทุกอันเราก็พยายามอ่านนะครับอยากให้ทำอะไรก็บอกกันมาทีมสุพรรณอยู่กันอีกสัก สองสาม อี พี วันนี้เราขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ See you
ครับบา
สวัสดีครับ
ย
หัวครัวช็อป เสื้อยืดคอลเลกชันใหม่จากคนหัวครัว หมวกคอลเลกชันใหม่ สั่งซื้อได้แล้วที่ ไลน์ แอดคนหัวครัว